สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้อยหกล้อ Channel น้อยหกล้อดำ Channel นะครับ มาดู รถไถคีบหลังครับ นี่ครับ มาคีบอยู่แถวบ้านนะครับ เป็นใช้รถไถนิวฮอลแลนด์นะครับ PS 90 เพลาเดียวครับ ตอนนี้หน้าฝนเลยก็เลยใช้คีบหลัง คีบไปไว้ข้างนอกนะครับ เพื่อจะ ใช้รถคีบ ข้างหน้านะครับ เพื่อยกขึ้นรถ10 ล้อนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็ จะเละนะครับ คีบไปหมดเลยนะครับ ทั้งใบทั้งอะไรไว้ข้างนอกเดี๋ยวให้คน จัดแจงใหม่นะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ นี่ครับคีบใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะ ใช้คีบคันนี้นะครับคีบขึ้น10 ล้อนะครับ แต่ใช้คีบหลังคีบเพื่อออกจากสวนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้าฝน คีบใหญ่เข้ามาไม่ได้นะครับ น้ำหนักเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะจมนะครับ วางแล้วครับปล่อยคลายออกนะครับ ก็พาพี่น้องมาดูนะครับ นี่ครับ เสียงแน่นมากเลยครับ ไม่รู้คีบหนึ่งได้กี่ร้อยกิโลนะครับ น่าจะหลายร้อยกิโลอยู่นะครับ ลงงานแต่เช้านะครับ นี่ประมาณ 6 โมงนะครับ 6 โมงเช้านะครับ แกลงงานแล้วนะครับ เพื่อจะคีบไปไว้รอข้างนอกนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาในการเวลารถ 10 ล้อหรือรถ 6 ล้อมาเอานะครับ เพิ่งมาสังเกตใกล้ๆนะครับ ว่าระบบหางระบบคีบหลังเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเคยเห็นแต่เคยเห็นไกลๆครับ เคยเห็นเขาคีบในสวนเพิ่งมาดูครับเลยพา พี่น้องมาดูว่าเขาคีบกันยังไงครับ นี่มีคนจัดนะครับ เพื่อจะเข้าคีบง่ายนะครับ ยังไม่ได้ครับ เพราะว่าเรียงไม้ยังไม่ตรงนะครับ นี่ครับมีกระบอกไฮดรอลิกข้างบนบอกเดียวนะครับ นอกนั้นก็คือใช้ระบบหางยกเลยนะครับ น่าจะใช้ปั๊มในตัวนะครับผมยังไม่รู้ตัวนี้นะครับ ยังไม่สอบถามแกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะสอบถามแกให้ดูให้พี่น้องได้รู้นะครับ ว่าแกใช้ปั๊มแยกเหมือนรถคีบทั่วไปไหม หรือใช้ ปั๊มขาวของปั๊มของตัวรถเลยนะครับ อันนี้เขาเอิ้นไม้หนึ่งบ่ครับ นี่ไม้หนึ่งเลยบ่
ไอ้นึ่งครับ
แบบนี้ก็สะดวกดีนะครับเนาะ มันบ่น้ำหนักบ่หลายเนาะ ออกจากสวนได้สบายสบาย
ยากน้ำฝนตก
แม่นครับ แล้วคันหน้าแล้งก็เอารถคีบใหญ่วิ่งเลยเนาะ
รถคีบแล่นได้สบายเลย
ครับ รถพ่วงกับเขาได้
มันยากฝน
นี่แช่ๆ เละแบบนี้เขาก็ได้แล้วนะครับ แต่จะรถไถนี่แหละ
มาสุปลาขนาดนั้นเลย ที่ปลาอยู่ไหนอะ
อ๋อ
ว่าเขาเจ้าดันร่อง
เป็นร่องน้ำเนาะครับ นี่
ดันรถคู่ไว้ มันน้ำมันขังเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันเลยออกยาก รถคีบออกยาก
ครับ นี่มาดูใกล้ๆ นะครับ ระบบการทำงานของหางนะครับ โอ้ จะเอากองนี้เลยครับ คีบๆ นึงได้หลายกันนี่พี่น้อง ถามแกแล้วครับ ได้ประมาณ 300-400 โลนะครับ นี่ครับ ตามออกไปดูนะครับว่าแกจะวางสวยไหม เพราะว่าคลิปก่อนๆ ก็เห็นแต่คีบไม้ครับ ดูไม่ชัด เอ้ย คีบใบไม้ไปด้วย ดูไม่ชัดครับ เดี๋ยวเรามาดูกองนี้ไม่มีกิ่งไม้ เศษไม้เจือปนครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวจะวางข้างหน้านู่นเลยนะครับ มาจะดูใกล้สักหน่อยครับ ซูมให้น้องดูไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะครับ ไกลหลายบ่ค่อยชัด
ยาก หน้าฝนหน้าตัดไม้
ครับผม
หน้าแล้งมันออกซุมื้อ
นี่ครับ วางเป็นกองๆ สวยงามนะครับ เวลาคีบคีบง่ายนะครับ นี่ครับ เวลานั้นคีบใหญ่นี้ก็จะคีบนะครับ จะได้คีบง่าย ไปดูรถคีบใหญ่นี่ครับ ใครชื่นชอบรถคีบนะครับ นี่คีบไม้ครับ คีบไม้คีบอ้อยได้นะครับ ใช้รถไถฟอร์ด 6610 ครับ ไอดีเล็ก ไม่ขีดสูงธรรมดานะครับ เป็นเครื่อง T อะไรนี่ครับ เครื่อง T5 ครับ นี่นะครับ รถคีบคันนี้เครื่อง T5 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ใครชื่นชอบรถคีบ ก็กดถูกใจนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหกล้อดัม Channel ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ